ยิ่งกับคารวะครูรู้กับคารวะพี่น้องหมู่กลุ่มค่ะ ก็จะมาส่งการบ้านชื่อสวรสเลาเวอร์ค่ะ อายุห้าสิบปีแล้วปีนี้ค่ะ อยู่ที่ประเทศไทยอยู่ค่ะ ยังไม่ได้กลับเยอรมันแล้วก็ เอ่อจะมาส่งการบ้านเรื่องทุกข์หายจับเอ่อทุกข์หายฉับพลันค่ะ ก็พอดีเมื่อวานก่อนนะคะ ไปกินราดหน้าค่ะ เอ่อพอเอ่อไปซื้อราดหน้าที่ข้างนอกมาค่ะ ทีนี้ก็ใส่ใส่น้ำส้มอะค่ะ ใส่น้ำส้ม ประมาณสองช้อนโต๊ะได้ <laughs> ก็ประมาณเอาค่ะ ใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะได้ ทีนี้ก็ เอ่อกิน ก็เห็นกิเลสตัวเองว่าเออมันอร่อยนะใส่น้ำส้มเยอะๆอะไรเงี้ย <laughs> ก็มองเห็นกิเลสตัวเองว่ามันอร่อย ทีนี้พอกินเสร็จนะคะพอตอนกลางคืน ก็จะแน่นแน่นแน่นมากเพราะตัวเองเป็นเป็นกรดไหลย้อนนะคะจะแน่นหน้าอก มันจะแน่นท้องแล้วก็เหมือนมีอะไรแทงขึ้นมาเหมือนเข็มสักร้อยเล่มอะค่ะแทงแทงเหมือน เอ่อเราหายใจไม่ออก เอ่อเรารู้สึกว่าเออมันแน่นมันเสียดมันลงขึ้นมาคออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มองเห็นทุกตัวเองว่าโอ้เห็นกิเลสว่ามันกลัวตายอะค่ะ ก็อ้าวก็เลยว่าเออ ก็ไปทำยาเอ่อสี่พลังอะค่ะ ไปทำยาของสี่พลังแล้วก็ เอ่อท่องบททบทวนธรรมมารับเต็มเต็มหมดเต็มเต็มอะค่ะก็ก็แล้วก็ทำยาสี่พลังไปด้วยอะค่ะแล้วก็ดื่ม ดื่มพักนึงก็ยังไม่หายมันก็จะแน่นแน่นมากขึ้น ก็กลัวซาบางเล็กน้อยแล้วก็ เอ่อสิ่งสำคัญคือ เอ่อบททบทวนธรรมกับ ยาเม็ดที่แปดอะค่ะคืออ้าวตายก็ให้มันตายนะ เป็นไงเป็นการรับเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้นนะคะแล้วก็ พร้อมกับขอโทษขออโหสิกรรมในสิ่งที่เราเคยทำไม่ดี หรือว่าเคยฆ่าสัตว์หรือว่าเคยเบียดเบียนชีวิตของผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอสัก ประมาณชั่วโมงหรือประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะ มันก็หายค่ะ <laughs> หายหายจากการที่แบบเจ็บ เสียดแทงแล้วหายใจไม่ออกแน่นหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนตอนที่กิเลสมันขึ้นก็เอ๊ะจะไปหาหมอดีไหมนะความกลัวตายกิเลสกลัวตายมันก็ขึ้นค่ะ จะไปหาหมอดีไหมนะแต่แต่พอเรารู้ว่าเออถ้ามันจะตายนะคืออยู่ตรงไหนมันก็ก็ต้องตายอะเนาะพอมันถึงเวลาแล้ว แล้วก็เออเราน้อมรับใช้วิบากกรรมที่เราเคยทำไว้ อย่างเต็มใจแล้วก็ไม่ไม่ร้องขอแต่แต่ขอโทษขออโหสิกรรมค่ะไม่ร้องขอชีวิตเออถ้ามันถึงเวลานะเราก็น้อมรับที่จะจะตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าใจมันเบาไอ้การแน่นหน้าอกมันก็ ไม่ไม่ไม่ทำให้ให้เราทุกข์เพราะเรา เอ่อรู้ว่าเออมันเป็นกรรม ในสิ่งที่เรากระทำไว้เพราะเอ่อที่ที่เป็นแบบนี้บ่อยค่ะเมื่อเช้านี้ก็มาเป็นอีกแต่พอใช้ ยาสีพลังดื่มลงไปมันก็หายค่ะ ก็หาย ก็ ก็หายแล้วก็มันก็รู้สึกว่าเออนะ เออสิ่งที่เราได้รับคือสิ่งที่เราทำมาอะไรเงี้ยค่ะคือวางใจเลยแล้วก็ เอ่อตอนเป็นกลางคืนก็นอนหลับไปเลยค่ะพอเป็นเมื่อเช้านี้ก็เป็นแค่ช่วงระยะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ก็ดื่ม อ่าสิอ่ายาพุทธสีพลังอะค่ะ ก็วางใจเลยค่ะก็ก็หาย ค่ะอันนี้คือทุกข์หายจากฉับฉับฉับพลันค่ะค่ะสาธุค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาอาสวรสค่ะเชิญพี่โสภาค่ะ
ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ที่ได้นำยาเก้าเม็ดมาใช้ แล้วก็ได้รู้ว่าการเป็นหมอดูแลตัวเองน่ะ มันดีแค่ไหน <laughs> ก็สู้ต่อไปนะคะ <laughs> เป็นกำลังใจค่ะ
ค่ะขอบขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
เชิญท่านต่อไปไหมคะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ